สวัสดีครับเข้าสู่ช่องของ V Channel นะครับวันนี้ผมมาที่บริษัทตั้งใจคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับมาพูดคุยกับทางด้านคุณสนั่นสุตันตั้งใจครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ ที่ตั้งแห่งนี้ใช้ชื่อว่าตึกอาคารอะไรครับ
อ๋อชื่อ บริษัท TJC Corporation
TJC Corporation
ครับเป็น TJC ก็คือ ภาษาอังกฤษเนาะครับ TJ ก็คือตั้งใจ
ตั้งใจ
C ก็คือ Corporation ครับ
Corporation อ๋อแต่ก็มีชื่อที่เป็นภาษาไทยอยู่ด้วย
ครับ ก็ T เนาะ TJ TJC ภาษาไทย ก็มี
ครับ
อยู่ที่ 311 หมู่ 4 บ้านเพียเผา ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
ครับ
ถนนเลี่ยงเมืองนะครับถนนเลี่ยงเมืองเลยสะพานมูลหาดกุเดือก็ใช่เลย
ครับ อยากให้ท่านได้แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งเผื่อบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยชื่อสนั่นสุตันตั้งใจเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ขณะนี้ครับ
อ๋อผม พื้นเพดั้งเดิมอยู่ บ้านเหล่าเสือโก้กนะครับ
อือฮึ
บ้านเหล่าเสือโก้กตำบลเหล่าเสือโก้กอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับจังหวัดอุบล แต่พ่อแม่เสียชีวิตแล้ว เราก็มีไร่มีนาปีนี้ผมก็ยัง ทำนะแต่ทำนาสมัยนี้ก็คือ <laughs> ใช้รถไถบวกลบคูณหารก็ขาดทุนอยู่ปี
ครับผมก็พูดง่ายๆว่าเป็นลูกหลานชาวนา 100%เต็มเป็นลูกอีสานลูกอีสานพันธุ์แท้
ครับ ครับ ครับแล้วก็ได้เรียนหนังสือเป็นโรงเรียนวัดนะครับโรงเรียนมงคลศิลป์
อือฮึ
สมัยก่อนเราจบมันเป็นม .3 แล้วก็
ครับ
มา เรียนต่อที่วิไลครูอุบล
ครับ
จบแล้วก็รับราชการ ตามที่พ่อแม่
ใฝ่ฝัน
เป็นเจ้าเป็นนาย
ครับอยากให้เป็นเจ้าคนนายคนพูดง่ายๆรับราชการที่เป็นครูหรือเป็นอะไรครับ
ก็ตำแหน่งสุดท้ายเป็น เจ้าที่การข่าวอยู่ สำนักปลัดกระทรวงแรงงาน ดินแดงนะครับ Early ปี 47 นะครับ
ครับสาเหตุที่ early นี่เป็นเพราะ
ก็ ผมมีความใฝ่ฝันอยากจะ เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจนะอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะ
ความคิดนี้มีมานานแล้วอย่างตั้งแต่เริ่มรับราชการหรือว่าตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่เริ่มรับราชการนะแต่ก็ไม่รู้ว่า เขาทำธุรกิจยังไงเขาค้าขายยังไงนะ
ตอนนั้นความรู้สึกคืออยากรวยหรือเปล่าเพราะว่าอยากรวยไหม
ก็ คงอยากเปลี่ยนอาชีพนะ
อยากเป็นอาชีพมากกว่า
เราไม่อยากทำงานราชการแล้ว
ไม่มันจะต้องมีตัวจุด turn point จุดเปลี่ยนว่าเอ๊ะเราไม่อยากรับราชการแล้วอยากจะค้าขายมันต้องมีอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราเปลี่ยนใจเนี่ยมันคืออะไร
ความชอบนะคงก็เรื่องเงินก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินหรอก
อ๋อไม่ได้คิดว่าจะอยากร่ำรวยแต่ว่าความชอบชอบค้าขายมันท้าทายแบบนี้แหละฮะ
ว่า ความชอบ ก็คืออย่างราชการก็เป็นอาชีพหนึ่งเนาะ
มั่นคงจริงแต่มันไม่ท้าทาย
มันคงจริงแต่ คือคนเรามันมีได้หลายอาชีพ
อ่าฮะ
แต่เรา คิดดูแล้วว่าเราอยากจะทำอาชีพค้าขายเราก็เริ่มจาก ทำธุรกิจเล็กๆ แต่มันก็ไม่รอดทำระหว่างรับราชการร้านของชำในหมู่บ้านแล้วก็ทำ เลี้ยงหมู
อืม
ทำตัวไหน เจ๊งก็เปลี่ยนไปเรื่อย
โอ้ทำแล้วเจ๊งก็เปลี่ยนธุรกิจ
<laughs>
ออกจากโชห่วยค้าหมุนไปทำอะไรต่อทั้งนั้นน่ะ
ก็ ทีนี้อายุ30 ปีนะครับก็แต่งงาน
ครับ อืม
แม่บ้านพ่อแม่ก็เป็นพ่อค้านะ
อืม
เราก็เลย มาเริ่มต้นกัน
มาเรียนรู้การค้าขายด้วย
ครับ
อือฮึ
ก็เริ่มจากทำ ร้านเสื้อผ้า แล้ว
ร้านเสื้อผ้านี่คือผลิตเสื้อผ้าจำหน่ายให้โรงเรียนแบบนี้เหรอฮะ
ครับให้โรงเรียนให้หน่วยงานราชการและทั่วๆไปนะ
ทั่วๆไปนะฮะมีโรงงานเป็นของตัวเองไหมหรือว่าเพียงแค่
ก็เริ่มได้สัก2 ปีแล้วก็มีพนักงานเป็น20-30 คน
ตั้งอยู่ที่ไหนขอโทษฮะ
ตั้งอยู่ บ้านเหล่าสะโกครับ
บ้านเหล่าเสือโก้กเลยครับเป็นธุรกิจการเมนพูดง่ายๆ
ครับเป็นการเป็น
เป็นไงธุรกิจนี้เจ๊งไหม
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ดีขึ้นเรื่อย
แต่ตอนนั้นการแข่งขันมัน
ๆยังไม่รุนแรง
ยังไม่รุนแรงก็
ครับผม
มีอะไรก็ขายได้หมด
ตอนนั้นยังคงรับราชการอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าให้แม่บ้านมีส่วนบทบาทในการช่วยมาดูแล
ผลิต ครับครับยังรับราชการ
แล้วตอนปี 2547 นี่คือ
47
Early แล้วมาจับธุรกิจอะไรต่อทีนี้
ส่วนมากเราค้าขาย เสื้อผ้าก็จะเป็นส่งให้โรงเรียน
อือฮึ
ชุดกีฬาชุดนักเรียน
ครับ อืม
ทีนี้เราเข้าไปโรงเรียนเราก็ไปเจอ ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อผ้ามีครุภัณฑ์
ตัวอย่างเช่นครุภัณฑ์พวก
โต๊ะเก้าอี้
<coughs> อืม
คอมพิวเตอร์ พวกนี้นะครับ
เห็นเขาเรียกว่าเห็นโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
อืม
เราก็ เริ่ม
หันเห
แต่เสื้อผ้าก็ยังทำอยู่นะครับเสื้อผ้าเรา
อืม อืม
คือ เราช่วยกันทั้งครอบครัวแม้แต่ลูก
ครับ
ที่เป็น CEO คุณอาร์ตในนี้ก็ยัง ก็ช่วยกันหมดนะ
ครับก็คือพูดง่ายขยายธุรกิจจากเสื้อผ้ามาจากธุรกิจซื้อมาขายไป เรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของวัสดุครุภัณฑ์ของโรงเรียนด้วย
ครับ ครับ
อือฮึ ตั้งตอนนั้นตั้งเป็นบริษัทไหมหรือว่ายังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่
ตอนนั้นยังเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
จดทะเบียนพาณิชย์นะครับเป็นบริษัทเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับในนามตอนนั้นในนามบริษัทตั้งใจการเมนปี 2560 ก็
ลาออกมานี่คือ
ย้ายสำนักงานเข้ามาอยู่ ตรง ที่ปัจจุบันนะครับที่วรินทร์
ปัจจุบันนี้
ครับ
2560 ตั้งเป็นบริษัทนี้ปี 537 ปีต่อมามาอยู่ที่ตรงนี้
ครับตั้งบริษัทปี5553
53พนักงานรวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้98 คนตอนนี้กำลังจะพัฒนาเป็นเรื่อง การบริหารจัดการเพราะคนเยอะขึ้นมันก็ยุ่งยากในการบริหาร
ครับ เดี๋ยว ของท่านเองไม่ได้มีพื้นเพไม่ได้จบ MBA มาไม่ได้จบบริหารธุรกิจมาไม่เคยทำมาค้าขายทำร้านโชห่วยเปิดขายเสื้อผ้าทำผลิตเสื้อผ้าแล้วตอนนี้มีพนักงานกว่า90คนความคิดการบริหารจัดการเอามาจากไหนครับผม
ผมชอบผมก็ ผมจะเป็นนักที่ถ้ามีการอบรมเรื่องธุรกิจผมจะเข้าตลอด
อ๋อเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ไปเรียนในเรื่องที่ตัวเองชอบเรื่องธุรกิจ
เท่านั้น เรื่องธุรกิจ
แล้วผมก็เป็นผมอยู่ในเป็นสมาชิก หอการค้ามาประมาณ15 ปีอยู่สภาอุตสาหกรรม
ครับภาพรวมบริษัทนี้การเติบโตเป็นยังไงครับผม
การเติบโตก็เพราะลูกชาย
ไปที่ อืม
เข้ามาเป็น CEO ตอนนี้
ครับผม ก็เรียกว่าลูกชายเป็นกำลังหลักอีกคนหนึ่งที่มาช่วย เห็นได้นิวเห็นในแนวความคิดบอกว่าอยากจะใช้
คือ
AI มาช่วยในการวางแผน งาน ทำไมถึงมีความสนใจเรื่อง AI
คือมันก็เป็นเรื่องแปลกนะผมตอนนี้ อายุเนาะก็68 ปี
อ่า
<laughs> ทำไมจะต้องมาสนใจ AI
อ่าฮะมันน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่พูดง่ายๆนะ
คุยหลายๆคนก็ว่าเอาผู้บริหารมีวิสัยทัศน์
อือฮึ
ก็มีวิสัยทัศน์อยู่แต่ผมมัน คือพื้นฐานไม่มีเนาะท่านอาจารย์
ครับ
พื้นฐานไม่มีเราก็ พยายามสอบถามหาพวกเราว่ามีใคร มีพื้นฐาน AI เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง
อืม
โปรแกรมเรื่องแอปพวกนี้เนาะ
คือมองว่าถ้าเผื่อบริหารแบบเดิมๆนี่มันจะยากใช่ไหม
มันยากครับ
มันยากเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจมันก้าวหน้ามากมันมีการใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามาช่วย
แล้วก็มันเป็นคนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
ก็ต้องใช้เครื่องมือพวกนี้ตัวผมเองที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> อยากรู้แล้วก็คิดว่าต้องทำให้ได้เพราะในความคิด
อ่าฮะ
ของนักธุรกิจหรือของตัวผมเองนี่ คือต้องทำให้สำเร็จแค่นั้น
อืม
ถ้าทำไม่สำเร็จก็คือข้อแก้ตัวของคุณ
ครับ
เพราะว่ามันเราสามารถเอาผู้เชี่ยวชาญ
ความ
แต่ละฝ่ายแต่ละแขนงเข้ามา
อืม
ช่วยเราได้นะ
อืมคล้ายๆกับ CP คล้ายๆว่าจ้างคนเก่งมาช่วยงานได้
ครับประมาณนั้นนะ
ความตั้งใจของคุณสนั่นคิดว่าจะเอา AI มาช่วยในเรื่องอะไรบ้างในบริษัท4บริษัทนี้
เรื่องบริหารจัดการ
การบริหารจัดการ
เราคิดว่าช่วยได้ทุกส่วน แม้แต่เรื่องคลัง
คลังสินค้า
เรื่องจัดส่ง แล้วก็ลูกน้องตั้งออกไปขนส่งเราก็คิดว่าจะเอาตรงตัวนี้
อือฮึ
มาติดตามเขานะว่าเขาทำอะไร
อืม ครับผม
คุ้มค่าไหมเขาทำให้ลูกค้าพอใจไหม
อือฮึ ครับ
มีการตอบรับมาทางมือถือทางอะไรพวกนี้
อือฮึ ทีนี้ส่วนพนักงานเองมีความรู้ความเข้าใจตัว AI นี่กี่มากน้อยปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็เหมือนว่าก็เพิ่งเริ่มนะ
เพิ่งเริ่มเหมือนกัน
เพิ่งเริ่มเขาแต่เขาพื้นฐานเขามีก็น่าจะไหวแต่เราก็ต้องมีวิธีติดตามเขา
แล้ว ระหว่างลูกน้องนี่กับตัวเราใครมีความสนใจใฝ่รู้เรื่อง AI หรือว่ามีความเข้าใจมากกว่ากันตอนนี้
แต่เราก็ ใฝ่รู้นั่นนะแต่
ครับ
เราก็อาจจะช้าหน่อย
อือฮะ
ตอนนี้ก็เหมือนว่า มีวิจัยมีสำรวจว่าเขาจะ มีพื้นฐานแค่ไหนนะ
ครับผมถ้าเผื่อจะให้สรุปว่า AI นี้จะมาช่วยท่านในแง่ไหนการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือว่าในเรื่องอะไรที่ท่านคาดหวังเอาไว้กับงาน AI เนี่ย
เหมือนที่อาจารย์นภาพูดผมว่าทุกอย่างนะ
ครับ ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
ครับ
ทั้งลดต้นทุนการผลิต
ครับ
การติดตามงานบุคคลสิ่งของต่างๆการความเป็นปัจจุบันของสินค้าความก้าวหน้าของการติดตั้งงานหรือว่าเรื่องของการประมูลงานนี้สามารถช่วยได้หมดเลย
ช่วยได้หมดนะ
แล้วใครจะมาช่วยท่านวางแผนทีนี้ครับผมในเรื่องนี้ตัวท่านเองก็บอกว่าท่านกำลังสนใจใฝ่รู้จะให้ใครมาวางระบบนี้ให้
ก็ ตอนนี้ได้ที่ปรึกษามาท่าน คิดเรื่องบริหารแล้วก็พื้นฐานเรื่อง AI ท่านมีนะแล้วก็
อือฮึ
ความจริงใจความทุ่มเทความอยากจะ
อือฮึ เข้ามาช่วยงานนั้นนี้
ท้าทายประมาณนั้นนะว่า
ครับผม คิดว่าระบบที่จะวางนี้จะต้องใช้เวลานานกี่มากน้อยกว่าจะเห็นผลสำเร็จ
คือเราเหมือนว่า จะว่าศูนย์ก็ไม่ใช่เนาะ เหมือนเราอยู่เลขหนึ่ง
อือฮึ
ก็คิดว่า3 เดือนก็คงจะ
เห็นหน้าเห็นหลังแล้ว
เพราะว่าก็ต้องระดมเข้ามา
อ่าฮะ
ยัง ทำโจทย์มา6 ข้อ
อือฮึ
เราก็คิดว่า6 ข้อก็ต้องใช้6 ทีม
อืม
6 ทีมมาจากไหน
ครับ
6 ทีมก็มาจาก ที่เราตั้งขึ้นมาฝ่ายนวัตกรรมและ AI นี่
อืม
มีนักศึกษาวิศวะซอฟต์แวร์จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏ4 คน
อือฮึ
แล้วมีน้องเดย์น้องหนิงที่ประจำฝ่ายที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม ครับ หมายว่าจะมีฝ่ายนี้โดยตรงเลย
ก็คิดว่า ครับเป็นฝ่ายเลยเพิ่งตั้งขึ้นมานะครับ
ฝ่าย AI เลย เพิ่งตั้งขึ้นมาเพื
ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนเลยนะนี่
่อรองรับภารกิจนี้
ครับ
โอ้
เพิ่งได้กี่วันแล้วประมาณสัก2 อาทิตย์นะที่ตั้งขึ้นมา
ครับผม
แต่ก่อนเราก็มีแต่ฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดส่งฝ่ายการเงินฝ่ายบุคคลฝ่ายอะไร
อัน
เรื่องนี้ไม่ได้คิดเลยนะผมคิดเองนะ
นี้ ตั้งขึ้นมาใหม่ๆเลย
ใหม่เลยผมคิดเองว่า พวกนั้นมันถ้ามีฝ่ายนี้ฝ่ายนี้จะต้องดูแลบริหารฝ่ายพวกนั้น
อ่าฮะ
ฝ่ายต่างๆ
ครับผม นี่ถือว่าเป็นคนคือคนรุ่นเก่าแต่ว่ามีความคิดที่ใหม่มากเลยโดยเฉพาะ AI นี่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งของบริษัทนะฮะมีอะไรอยากจะฝากไปถึงผู้บริหารอื่นๆไหมหรือว่าใครที่ชมคลิปนี้ อยากจะบอกอะไรกับเขาว่า AI มันมีความสำคัญยังไงถึงจะต้องเอา AI นี้เข้ามาช่วยในการบริหารงาน ตัวท่านเองตระหนักยังไงถึงได้กล้าที่จะลงทุนในเรื่องนี้
โลกเดี๋ยวนี้ ต้องมาช่วยนะต้องเอา คล้ายๆว่าเอา อัตโนมัติเนาะ
ครับ
คืออัตโนมัติก็คือหมายความว่าเขาทำงานตลอด24 ชั่วโมง
อืม
ไม่มีวันหยุดแล้วก็
ไม่มีลาไม่ขี้เกียจด้วยขยันซื่อตรงด้วยซื่อสัตย์ด้วย
ซื่อตรง ก็เป็นโจทย์นะครับแต่ลึกกว่านั้น มันเดี๋ยวนี้ก็มีหลายช่องทางเนาะ
ครับ
ที่เราจะเรียนรู้ที่จะ มาช่วยเรา
อืม
ควรจะทำควรจะทดลองดู
อืม
แล้วก็มั่นใจว่าจะได้ผลเนี่ยนะ
ครับ
เพราะบางที รุ่นน้องๆเขาหรือพนักงานเขาก็อาจจะ ไม่ได้คิดตรงนี้นะเขายังมีกำลังเนาะเขาก็ทำงานรูทีนไปวันๆนะ
ครับ อือฮึ
แต่เรากำลังไม่มากเราก็อยากจะหาเครื่อง ทุ่นแรงที่มันซื่อสัตย์
ครับผมครับครับนี่คือการพูดคุยกับคุณสนั่นสุตันตั้งใจนะครับซึ่งก็เป็นประธานบริษัทตั้งใจคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับแล้วก็รวมทั้งในส่วนของข้อคิดที่ฝากเอาไว้ 68 ปีนะครับแต่ว่ามีความสนใจเรื่องของ AI อย่างจริงจังแล้วก็ไม่เพียงแค่คิดแต่ว่าเป็นคนที่ลงมือกระทำด้วยมีการตั้งฝ่าย AI ขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะหลายคนอาจจะกังวลใจว่า AI จะมาแทนที่มนุษย์หรือไม่ AI จะเป็นอุปสรรคหรือว่าจะเป็นตัวช่วยมนุษย์เรานะครับ3 เดือนนี้จะรู้กันครับเพราะว่ากลับมาพูดคุยกับคุณสนั่นอีกครั้งหนึ่งครับว่าสิ่งที่พูดเอาไว้มันคืบหน้าไปกี่มากน้อยวันนี้ V Channel นะครับผมนพพรพันเพ็งนะครับต้องขอบคุณคุณสนั่นสุตันตั้งใจครับผมและเราสองคนต้องลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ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  ขอบคุณครับ สวัสดีครับ